คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมู่บ้านชื่อเรียบง่ายอย่างบึงนาราง แท้จริงแล้วซ่อนอดีตของนักล่าช้างผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้ ย้อนกลับไปดูภูมิประเทศ ที่นี่ตั้งอยู่บนสันเนินสูง น้ำท่วมไม่ถึง ทิศเหนือคือบึงใหญ่ ทิศใต้คือบึงน้อย ทั้งสองบึงมีลำรางน้ำไหลเชื่อมถึงกัน และนี่คือที่มาของคำว่า บึง บวกกับ นาราง กลายเป็นบึงนาราง แต่ความพีคจริง ๆ อยู่ที่ชื่อเดิมของดินแดนนี้ ที่นี่เคยถูกเรียกว่า บ้านซองช้าง เพราะบรรพบุรุษดั้งเดิมที่นี่ไม่ได้แค่ทำไร่ทำนา แต่พวกเขามีหน้าที่จับช้างป่า ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา คนเหล่านี้ถูกเกณฑ์ไปร่วมรบในสงครามกู้ชาติ พร้อมกับช้างคู่ใจ เมื่อศึกสงบลง ขรัวตากลัด ผู้นำจิตวิญญาณในยุคนั้น ได้พาลูกหลานอพยพ กลับคืนสู่แผ่นดินแม่ พวกเขาช่วยกันฟื้นฟูวัดป่าเลไลร้างในปีคศ 1819 ให้กลับมารุ่งเรือง และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบึงนารางในภายหลัง ความน่าทึ่งยังไม่จบ ในยุคต้นรัตนโกสินทร์มีกลุ่มควานช้างจากอยุธยาและอุทัยธานี เดินทางทวนแม่น้ำยมขึ้นมา เพื่อตามรอยช้างเผือก จนมาพบกับชุมชนบ้านซองช้าง และตัดสินใจปักหลัก ผสมผสานสายเลือด จนกลายเป็นต้นกำเนิดของนามสกุลเท่ๆอย่าง สิงหะคเชน จากคอกช้างหลวงสู่บ้านบึงนารางในวันนี้ ประวัติศาสตร์หมุนเวียน แต่สายเลือดนักสู้ยังคงอยู่ ลองเช็คนามสกุลคนข้างๆ คุณดูสิ ไม่แน่ว่าเขาอาจสืบเชื้อสายมาจากยอดนักรบหลังช้างก็เป็นได้